กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าเนาะตอนนี้ก็ อยู่เฮือนอยู่ชานพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาน้องสันติอันเฮ็ดห้องน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็จักสิเฮ็ดฮอดขั้นใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็จักสิฮอดขั้นใดเนาะพี่น้องแต่ว่า ให้น้องสันติเพิ่นอันทับอ่างน้ำตัวเก่าออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราสิเฮ็ด เราสิเฮ็ดแบบว่าใช้กระถังน้ำเนาะใช้กระถังน้ำเอาพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดอ่างน้ำเพราะว่าอ่างน้ำมันก็รั่วมันรั่ว มันรั่วซึมหั้นแหละ พี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย มันรั่วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็มานั่ง พี่น้องเอ้ย
ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ยสิแกงหน่อไม้สู่ลูกกินมื้อนี้
โอ้
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ เฒ่าแม่เพิ่นต้มหน่อไม้นะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเฮ็ดครัวไฟเลยเนาะนี่ครัวไฟเฒ่าแม่เพิ่นก็ เฮ็ดแบบซี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
มุงไว้พอผลพอห้ามพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าพอให้พอได้แก้ไขไปก่อนเนาะตอนนี้เราก็สิ
แม่น
อันเฮ็ดห้องน้ำใหม่แล้วก็สิเฮ็ดครัวไฟไปพร้อมกันเลยเนาะ ส่วนไม้ส่วนหยังเราก็เฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องอันนี้คือไม้ที่เราเฮ็ดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไม้ก็เราเฮ็ดมาเตรียมเมี้ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับอ่าสีหน้านี่ก็เราก็โบกก็สาบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้เราก็สาบต่อจนแล้วสำเร็จเนาะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ ก็ถือว่า สำเร็จเนาะ ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะตัวสำหรับสาบสีหน้าพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่ว่า อัน แต่งเสาแต่งหยังเนาะบัดนี้ก็พี่น้องเอ้ย แล้วก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยแต่งเสาแต่งหยังแล้วก็สิได้ อัน ติดกระเบื้องเนาะ แต่ก็จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ด ตัวนี้ไปก่อนพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มันก็ เป็น สิ่งที่ว่าจำเป็นเนาะพี่น้อง สิ่งที่สิ่งที่จำเป็น คือเรือนเรือนครัวหรือว่าครัวไฟเนาะพี่น้องเราก็สิเฮ็ดตัวนี้ก่อน แล้วเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เฮ็ดครัวไฟไปพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย เราสิเอาเสามาตั้งใส่นี่ แล้วก็สิเกาะต่อออกมาอีกพี่น้องเอ้ยพอได้ดังฟืนดังไฟเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องถ้าแม่เพิ่นต้มหน่อไม้เพิ่นว่า
ต้มหน่อไม้สิแกง
ต้มหน่อไม้สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม โอ้กำลังขวดบุกบุกบุกอยู่เลยเนาะ นี่พี่น้องแบบซี่แหละ อันฝามันกระแหยะกระแตกแล้วเราก็สิ เอาออกตัวนี้เนาะเราก็สิทุบออกพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิ ก่อฝาใหม่พี่น้อง ก่อฝาใหม่แล้วก็สิใส่ ประตูปิ่นหน้ามาทาง ทางด้านหน้าเนาะ ปิ่นหน้ามาทางด้านนี้พี่น้องเอ้ยทางด้านที่บ่อนเรายืนอยู่พี่น้อง ฝามันแตกมันแหยะมันร้าวเลยเนาะ เราก็สิเฮ็ดใหม่เลยพี่น้องเอ้ย น้องสันติ
บายดีปะลุงสุกเลยบ่อ่าง
น้องสันติน้องบิวกำลังทุบออกพี่น้อง อ๋อน้องสันติก็กำลังทุบออกพี่น้องเอ้ยน้องบิวขนออกเนาะ อันนี้คือ อันนี้คือเป็นอ่างน้ำพี่น้องเอ้ยทุบออก เฮ็ดใหม่เนาะ ส่วนหลังคานี่ก็เพพังเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้เฮ็ดใหม่คือกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านนี้เราก็สิก่อระหว่างเสานี่พี่น้อง เสานี่มาหาหม้องนี่เนาะหม้องเป็นรูนี่พี่น้องเอ้ย นี่แล้วก็สิเฮ็ดหลังคายกขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย และตัวนี้เราก็สิใช้เป็นถังน้ำพี่น้องเอ้ย ถังน้ำใส่เอาเนาะ บ่ใช้เป็นอ่างพี่น้องเอ้ย อืมน้องสันติทุบไปได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ล้างถูกปะลุงเลย
จุ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสั่งพี่ปะลุงเลยบัดนี้
มาเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันนี่นี่มันก็แคบเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ใช้งานพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเฮ็ดใหม่เนาะ
แม่
มันรั่วพี่น้องเอ้ยเราก็เลยม้างออกเนาะ บ่ใช่ว่าอ่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำความสะอาดก็ยากพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดแบบว่าใส่ถังน้ำใส่นี่ดีกว่าพี่น้อง มันก็ประหยัดพื้นที่ไปอีกเนาะ
แม่ ล้างถูกไปเลย
ตอนนี้น้องสันติเพิ่นก็ทุบแล้วเลยเนาะ
ยังบ่หลายปะลุงเลย
ยังไงหนึ่งเนาะ ทุบออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่ได้ค่อยใช้งานอ่างเราก็เลยทุบออกให้มันกว้าง มีพื้นที่ กว้างเนาะ น้องสันติกำลังทุบออกเนาะ น้องบิวเป็นผู้คนเนาะตอนนี้ก็ทุบใกล้สิแล้วแล้วเนาะ น้องบิวกำลังตักออกพี่น้องเอ้ย ทุบก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ น้องบิวกำลังขนมาพี่น้อง สิเอามาเทมานี่เนาะนี่เข้ามานี่เลย อืม เทเหมือนที่ดินเราเองแหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ลมพัดเย็นเย็น พาน้องๆหลานๆเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืม จักหน่อยเข้าสู่ยามไร่ยามนานี่ก็ ดำไร่ดำนาก็แม่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรา ว่างเวียกก็พากันเฮ็ดก่อนเนาะ พ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนก็คือว่าพ่อน้องลำเพิ่นมาเฮ็ดให้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เราก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องจักฮอดไสแล้วจั่งใดเราก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราสิไปรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าฮอดขั้นใดพี่น้องเอ้ย ต้นพร้าวก็ว่าสิบักออกเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิตัดออกเลย เพราะมันใกล้เรือนเกินไปเนาะ แต่ว่าเราก็สิหาโอกาสเวลาเหมาะๆก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮ็ดตัวนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าต้นพร้าวมันก็บ่ทันได้สูงบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องตัดออกก็บ่ได้ยากเนาะ ตัดออกมื้อใดก็ได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพากันทำอันทำความสะอาดออกเนาะพี่น้องเนาะตัวอันที่ว่าเราทับเราหยังนั่นแหละพี่น้อง กำลังเก็บกวาดออกเนาะ ว่ามันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันเก่าแล้วมันด้นแล้วเนาะเป็นไม้เป็นตอกก็หักเพเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเลยสิเฮ็ดใหม่รื้อเฮ็ดใหม่เนาะ หลังคาก็โอ้ โอ้ จั่งใดก็ เฮ็ดใหม่พอได้ สบายสบายเนาะ ตอนนี้น้องสันติกำลังสวนออกมาพี่น้องเอ้ย กำลังตักออกมาเนาะ น้องสันติตักออกมาพี่น้อง น้องบิ๊กบูมเห็นแต่มือ อื น้องสันติเป็นผู้สวนพี่น้องเอ้ยน้องบิวเป็นผู้อันนั้นเนาะ บิวเป็นผู้ขนพี่น้องเอ้ย ทับออกมันจั่งสิได้กว้างมีพื้นที่หลายๆพี่น้องเอ้ย ส่วนน้ำเราก็สิเฮ็ดเป็นไหน้ำหรือว่าเป็นถังน้ำเนาะ มันก็สิทำความสะอาดง่ายกว่าพี่น้องเอ้ย เอามาให้ป้าลุงเบิ่งดูทรงผมใหม่ฮะ โอ้ ตัดทรงผมใหม่เด้น้องบิ๊กบูม
ไป
นี่น้องบิวเพิ่นก็เอามาเทไว้อยู่นี่เนาะ กองไว้อยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่แล้วเรามีหม้องถมหม้องหยังเราจั่งเอาไปถมเนาะ อันนี้คือว่าเวลาเราไปถมมันของน้ำของหยังแล้วมันบ่จั่งบ่เจือนพี่น้องเอ้ย จั่งบ่เซาะเจือนเนาะเราเอาอันนี้ถมพี่น้องเอ้ย นี่เนาะตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วสำเร็จแล้วเนาะ อืมอันนี้ก็ น้องบิวพี่น้องเอ้ย พาสุก ไปถิ่มเนาะ เนาะสำหรับผลงานเราเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เนาะทางด้านนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกเนาะพี่น้อง แล้วก็ทางนั้นพี่น้องเอ้ย ทางหน้าถือว่าแล้วสำเร็จเนาะ สำหรับหางสำหรับหยังเฮานี่ก็ยังบ่ทันได้ม้างได้หยังพี่น้องเอ้ยยังปะไว้ก่อนเนาะ ว่าเราก็เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายด
สบายีดีพี่น้อง
พี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนภาพบรรยากาศสวยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แดดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โต